หาตัวยากจริงๆเลย
ของแท้แท้วะ
สวัสดีจ้า
ของแท้
สวยจังเลยเนี่ย
ขอบใจจ้า
โอ้ไม่สาวน้อย
โอ้ยไม่น้อยแล้ว มันลึกปึ๊บแบบ
ช่วงนี้ไม่น้อยแล้ว
ไม่น้อยแล้ว
แต่ก็สวยแบบนี้เขาเรียกว่าสวยแบบเต็มพิกัด
เออใช่แล้วก็สวยแบบเต็มเฟรมด้วยเวลาถ่ายรูป
ไอ้เติ้ล
ตบปากฉีกเลย
อย่าไปพูดอย่างนั้นนะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเขาก็โทษกูหรอก
เพราะว่า
เวลามีของกินถึงแม้กูอยู่ไกลกันเนี่ยกูได้ของกินจากแฟนคลับมากูจะยกก่อนว่ายังไง
เอ๊ แล้วเขาอ่ะ
แล้วเขาบอก
นี่เป็นไง
ก็มันอร่อยอ่ะ
เดี๋ยวกูทำให้ดู
ไง
พอกูได้ของมาใช่ไหม ว่ายังไง
กินเขาเข้าไปเมื่อก่อนมาสั่งชุดนะสั่งชุดตัวน้อยๆเดี๋ยวนี้ตัดชุดบอกว่าเอาไซส์ใหญ่สุด
ไม่ขนาดนั้น
ไม่ขนาดนั้นคุณเล่น
สวยเหลือเกินไม่สาวน้อย
เดี๋ยวเราไปเอามะกอก
โอ้โหห่วงของกินนะแกเนี่ย แทนที่จะเล่นลิเกก่อน
ค่ะ
ของกินไม่ได้เลย นะครับ
ของชอบไม่เอาได้ไง
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อปาหนันจ้า
มีผัวหรือยัง
มีแล้วจ้า
มีแล้วเหรอ
ใช่
สนใจมีผัวเพิ่มไหม
โอ๊ยไม่ได้หรอกจ้า
ผัวเธอเป็นใครอ่ะ
เป็นคนที่หล่อมากๆอย่างกับเทพบุตรเลยล่ะ
หรอ
ถ้าหากว่าคุณได้ยินชื่อนะคุณต้องรู้จักแน่ๆเขาชื่อว่าขุนโจรกฤษณะจ้า
ไหนลองบอกชื่อให้ฟังหน่อยสิ เธอเป็นเมียโจรเหรอ
ใช่จ้า
สนใจเป็นเมียเจ้าบ้างไหม
โอ้ไม่หรอกจ้าไม่ชอบเจ้าแต่จะชอบโจร
สนใจไหม
ไม่สนใจหรอกจ้า
ทำไมอ่ะ
เราไม่ชอบจ้า
ทำไมอ่ะ
ทำไมอะไร
ทำไมน้องไม่แต่งงา
โอ้
น
ใกล้แล้วแป๊บเดียวละ
จะอยู่อีกนานเท่าไร
ไม่นานไม่นาน
จะครองโสดความเศร้าไว้หนาวใจไว้คอยใครเล่านา
เฮ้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 
ประเดี๋ยวก็แก่เกินการ
ชิจ้าชิจ้า
มันเดินขึ้นคานเกยท่า
โอ้ขยันเต้นด้วยจ้าเป็นไง
ใครจะมาเมียงมองและหมายตาในวัยชราอย่างนั้น
เฮ้ไม่ได้เหรอไม่ได้ ดูท่าเต้นดูท่าเต้นเป็นไง
แต่งงานเถิดน้อง อย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน เดี๋ยวตายไปยมมาบ้านไม่สงสารก็ขึ้นสวรรค์เลยน้อ
เป็นไง
ง ทำไมน้องไม่แต่งงา
จิ๊จ้าจิ๊จ้า
น หรือน้องต้องการคนหล่อ
เจ๊
ไม่ได้หรอกจ้า
รูปร่างอย่างพี่จะดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงานกันแต่ยอมไม่ยอม
ไม่ชอบ ไม่
เอาตัวเข้าเมืองไปเป็นเมียเสีย
รับได้ก็
เอ้าจะมาจับฉันไปได้ยังไง
ไปเลย
ไปเลย
ล่ะ ก็ฉันไม่ไปอ่ะ
ไม่ได้เข้าเมืองเลยไป
ไม่ไป
ไป ไป
เฮ้ยมึงจับได้ไหมเนี่ย
จำไม่ได้
ถ้าจับไม่ได้กูจับเองไป
ไปเลย
และแล้วปาหนัน
ดี
ยอมเป็นเมียฉัน ปาหนันยอมเป็นยอมเป็นเมียฉันดีกว่า
อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งกับฉันนะ ฉันบอกว่าฉันไม่ชอบไงฉันมีผัวโจรดีอยู่แล้ว เลิกวิ่งตามฉันได้แล้วนะเราเหลือจริงๆเจ้าอะไรเนี่ย โอ๊ยก่อนหน้านี้วิ่งเร็วกว่านี้นะ
แล้วตอนเนี้ย
ไม่ไหว
ครบยัง
พอเอ้า วิ่งตามอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้วิ่งเลย
ไปวิ่งทำไมเล่า
คนอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันจังเลยพอเห็นนุ่นวิ่งตอนเนี้ย
เออ
เหมือนนุ่นวิ่งตอนเป็นมูเซอร์เลย
ใช่
ทำไมวิ่งเหมือนกันขนาดนี้รู้แล้วล่ะว่าเป็นเนื้อคู่กันนะจับไม่ได้
ไปไม่ได้แล้วเข้ามาไม่มาไงและแล้วปาหนันก็ถูก
ไม่ฉันไม่ชอบ